เบนนะคะค่ะตอนนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็เป็นนางแบบด้วย อินฟลูเอนเซอร์เป็นแนวแบบว่า beauty อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นางแบบก็จะถ่ายเป็นมินิเซ็กซี่แล้วก็เซ็กซี่อะไรอย่างงี้ไปเลยค่ะ ฉายาในวงการส่วนมากไม่มีค่ะส่วนมากคนจะเรียกว่าแบบตัวเล็กตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอเจอตัวจริงเขาก็ชอบบอกว่าอ้าวนึกว่าตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งงไหม <laughs> เจอตัวจริงก็คือตัวไม่เล็กเขาคิดว่าแบบส่วนสูงน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเวลาไปเจอก็จะแบบเออตัวสูงอะไรอย่างงี้ อ่าใช่ จุดเริ่มต้นจากรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่บอกว่าเบเลี้ยงแมวสิ <laughs> แล้วก็ได้เสือน้อยมาค่ะแบบตัวเดียวเลยแล้วก็เลี้ยงแล้วสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาเหงาอยากให้เขามีเพื่อนค่ะก็เลยงอกมาอีกตัวหนึ่งก็คือปลาทู แล้วก็งอกมาเรื่อยๆจนเยอะแบบเนี้ยค่ะตอนแรกเบสก็เริ่มจากแบบเลี้ยงแค่ตัวเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบงอกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบเอ้ยเราผูกพันแล้วก็เราก็อยากแบบมีเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าจะทำฟาร์มค่ะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะเร็วๆนี้ ตอนนี้มี6ตัวค่ะเสือน้อยค่ะเป็นผู้ชายตอนนี้อายุ4ขวบแล้วค่ะนิสัยเขาจะชอบเขาไม่ถูกกับแมวคนอื่นค่ะเขาจะชอบแบบว่าคนอย่างเดียวเลยจะชอบอ้อนแต่คนกับแต่กับแมวคนอื่นก็คือตียับเลยค่ะ <laughs> แล้วก็คนที่สองนะคะอันนี้ปลาทูตอนแรกเขาสนิทกับเสือน้อยแต่พอบูก้ามาเขาก็มาสนิทกับบูก้าแล้วก็บูลลี่เสือน้อยค่ะ <laughs> แบบว่า จะแบบจับคู่กับบูก้าแล้วก็คอยไล่ตีกับเสือน้อย <laughs> กลายเป็นแบบเอ้าไม่สนิทกันแล้วอะไรอย่างนี้ผู้ชายเหมือนกันค่ะแต่ว่าหน้าน้องจะหวานใครๆก็คิดว่าเป็นผู้หญิงตัวที่3ค่ะเป็นบันนี่ค่ะเป็น Ragdoll ตัวแรกของบ้านก็คือเขาสวยมากเลยตอนที่แบบเบสกดซื้อมา <laughs> แล้วพอมาถึงก็เขาก็อ้อนมากก็เลยแบบ เราต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือบูก้าเป็นผู้ชายอันนี้เป็นผู้หญิงค่ะตัวที่4นะคะเป็นบูก้าค่ะเป็นหนุ่มมาจากเซี่ยงไฮ้ค่ะเป็นนำเข้ามาจากจีนนะคะคนนี้นิสัยก็จะแบบแสบมากเลยชอบแบบว่าชอบแกล้งคนอื่นเขาไปทั่วเลยแล้วก็ทำเหมือนแบบตัวเองไม่ได้ทำอะค่ะแล้วก็ตัวที่5ทำไมอ๋อนี่ตัวที่5ค่ะเบนนี่ค่ะ เป็นผู้หญิงตอนเห็นครั้งแรกเขาเหมือนลูกหมีมากๆเลยเบสก็เลยแบบเอาเลย CF มาเลยอย่างงี้ <laughs> เขามาจากเซี่ยงไฮ้หมดเลยค่ะแบบพวก Ragdoll อะไรอย่างงี้ใช่ นิสัยก็เหมือนกันอันนี้ก็รักคนมากกว่าแมวด้วยกันค่ะตัวสุดท้าย บูม่าค่ะเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาจะแบบแอบขี้กลัวนิดนึงเบสว่าอาจจะเป็นเพราะเขาเดินทางมาไกลอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เขาเป็นคนขี้กลัวแต่ว่าแบบเขาก็อ้อนเบสอยู่ค่ะค่ะตั้งแต่ตัวที่3นะคะที่เบสงอกแลกดอร์มาก็คือจะเป็นแก๊งตัวบีนะคะก็คือชื่อเดียวกับเบสนั่นเอง <laughs> เขาขี้อ้อนมากเลยค่ะเขาเหมือนหมามากๆเลยแบบว่าเลี้ยงแมวมาตอนแรกเลี้ยงปลาทูกับเสือน้อยใช่ไหมเขาไม่สนใจเราเลยแบบว่าไม่รักเราเลยสักนิดเดียวเราก็เลยแบบพยายามหาความรักใหม่ๆก็คือแมวเพิ่มค่ะ ชีวิตประจำวันของเบสนะคะก็ถ้าตื่นแล้วเบสก็ต้องเหมือน feel ทำความสะอาดบ้านเล็กน้อยถ้าสมมติเราจะออกไปทำงานอะไรอย่างนี้ต้องทำนิดนึงนะแล้วก็ค่อยออกไปอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นแบบว่าถ้ายิ่งเลี้ยงเยอะก็ต้องแบบรักษาความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติเราไม่ทำแบบวันสองวันเนี้ยก็คือเละแล้วนะเพราะว่าเหมือนเรามีเยอะเขาก็วิ่งเล่นกันอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะเมย์ก็จะเทอาหารไว้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแล้วก็มีแบบพวกน้ำพุแบบใส่ไว้ให้เขาแล้วก็เป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติสมมติเราอยู่ข้างนอกเราก็กดคอยให้เขาได้สมมติแบบอาหารหมดแบบฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกล้องวงจรปิดไว้แอบดูด้วยค่ะเครื่องดูดฝุ่นก็มีกล้องไว้แอบดูเหมือนกัน มีค่ะส่วนมากจะเอาบูก้านอนด้วยบ่อยๆเขาเหมือนเป็นลูกรัก <laughs> เดี๋ยวคนอื่นน้อยใจ <laughs> ค่ะแบบว่าเอาเขานอนด้วยเพราะเวลาเอาเขานอนด้วยเขาจะแบบนอนบนหัวเราเลยอะค่ะแบบบนหมอนข้างๆหมอนเราเลยแล้วก็แบบนอนนิ่งไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นบางทีก็จะแบบแอบมาอ้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้นอนก็เลยกลายเป็นเขานอนด้วยตลอดค่ะ เคยเอาไปอยู่รอบนึงค่ะแต่ว่าวันนั้นเหมือนแบบพาเขาไปโรงพยาบาลพอดีแล้วก็เหมือนแบบเอาเขาติดไปทำงานด้วยเลยเขาก็นั่งรอในรถเข็นนะคะแบบว่าน่ารักมากเลยแบบว่าตอนนั้นเป็นเสือน้อยกับปลาทูค่ะเพราะว่าแบบวันนั้นไม่ทำงานพอดีก็เลยเขาก็เลยตามไปด้วยเขาก็นั่งรอเงียบๆไม่ได้แบบวุ่นวายอะไรน่ารักมากเลยใช่กลับมาจากงานเหนื่อยๆนะคะก็มีบ้างที่จะเหนื่อยกว่าเดิมแล้วก็มีบ้างที่จะฮิวนะคะเพราะว่าบางทีกลับมาก็เห็นบ้านเละมากเลยค่ะแล้วก็แบบเหนื่อยแล้วก็มาเจอน้องอีกอะไรอย่างนี้แต่บางทีเขาก็มาอ้อนเราแบบว่าเราก็มีกำลังใจในการทำงานต่อพรุ่งนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แมวเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องงานยังไงบ้างก็ เหมือนทุกวันนี้ทำงานเลี้ยงแมวอะค่ะแบบว่าเราไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงแมวเลยสมมุติวันนี้เห็นลูกวิ่งก็แบบอุ๊ยอยากได้ก็กดซื้ออาหารนี้ก็แบบก่อนนอนอ่ะเบนจะชอบเข้าแอปแบบซื้อของอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบกดกดกดแล้วก็ซื้อเกือบทุกวันเลยค่ะแบบว่าของก็จะมาส่งอะไรอย่างงี้ก็เป็นของแมวทั้งนั้นเลยส่วนมากเต็มใจเสียสละให้แมว เลี้ยงเขาแล้วได้อะไรจากเขาเหรอคะก็เหมือนได้ฮีลใจอะค่ะเหมือนเรามีเพื่อนอยู่ด้วยตลอดเวลาเลยไม่เหงาเลยค่ะเพราะว่าเหมือนยิ่งมีเยอะก็รู้สึกว่าแบบมีแบบคนเดินไปเดินมาตลอดอยู่ด้วยบางทีเพื่อนก็ซาออกไป hang out อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ไปเพราะว่าแบบเอออยากอยู่กับแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะเหมือนเราทำงานเยอะแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้เขา ค่ะท่าแรกนะคะก็อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะอุ้มน้องแบบนี้เลยเขาจะรู้งานอยู่ค่ะแบบว่าช่วยทำงาน ฝากถึงคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องแมวน้องหมาอะไรอย่างงี้นะคะคือแบบว่าสำหรับเบสถ้าคิดจะเลี้ยงเขาแล้วเราคือเขามีอายุขัยอะค่ะเราต้องสามารถดูแลเขาในระยะยาวได้เช่นแบบ10ปี15ปี20ปีอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องคิดเผื่อไปแล้วว่าแบบว่าอนาคตเราต้องดูแลเขาแล้วก็แบบ พวกค่าใช้จ่ายพวกแบบหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าเลี้ยงเขาแต่ละตัวคือเราคิดไว้ได้เลยว่าแบบอนาคตต้องมีแน่นอนก็คืออยากฝากให้แบบว่าคิดแบบว่าคิดจะเลี้ยงกันไม่ใช่แบบว่าเหมือนเอามาเลี้ยงเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะอยากให้คิดว่าเขาเป็นเหมือนครอบครัวเราไปเลยก็ได้ค่ะจะได้แบบว่าดูแลกันไปยาวๆแล้วก็ฝากติดตามเบสด้วยนะคะก็จะเป็น Facebook IG แล้วก็ TikTok นะคะเป็น besttyit นะคะเป็น besttyit นะคะแล้วก็ฝากติดตามน้องแมวแล้วก็ฟาร์มของเบสด้วยนะคะชื่อ IG น้องแมวก็จะเป็น Mother of แมวค่ะ